คือวันนี้นะครับผมต้องบอกน้องๆก่อนว่า สองปีนะครับผมที่รอคอยอะไรรู้ป่ะสองปีที่รอคอยเราได้นำเจ้าคุณปู่อีกหนึ่งคันกลับมาบ้านแล้วนะครับนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้คันนี้ของจริงเลยคันนี้พี่ยักษ์บอกเลยว่าเป็นรถที่เดิมสนิทเลยซี่ลวดล้อทุกอย่าง original หมดเลยจนขึ้นขี้เกลือน้องๆดูดิเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันรอบนี้ เป็นไง ครับคุณดูก็ต้องขอ กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมสันขวานยักษ์ครับทุกคนคือวันนี้นะครับผมต้องบอกน้องๆก่อนว่า สองปีนะครับผมที่รอคอยอะไรรู้ป่ะสองปีที่รอคอยไม่ถึงสองปีหรอกประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีอ่ะทุกคนวันนี้นะครับเราได้นำเจ้าคุณปู่อีกหนึ่งคันกลับมาบ้านแล้วนะครับผมหลังจากที่ส่งไป modify การทำเครื่องมาใหม่นะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับพี่ยักษ์ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนส่งไปทำอ่ะมันเป็นแบบว่าควันมันก็จะไหลๆหน่อยมันเป็นควันขาวมันหลวมนะครับทุกคนแล้วก็น้ำมันเครื่องยงเครื่องเยิ้มวันนี้นะครับผมได้เอากลับมาบ้านแล้วนะครับหลังจากที่สองปีกว่าที่ส่งไปทำไม่ค่อยจะแอคหรอกที่ไม่ได้ไปเอารู้ปะเพราะอะไรทำไมถึงนานรู้ไหมกูไม่มีตังค์ <laughs> ค่าซ่อมโหดซะเหลือเกินนะทุกคนก็วันนี้นะครับก็ อยู่กับบ้านพี่ยักษ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นแหเหมือนเดิมเห็นไหมอย่างที่เห็นมีแหนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนอินดี้ผมชอบเข้าป่าหาปลาทุกคนนะก็นี่นะครับก็จะมีคันแรกคันนี้นะครับผมก็จะเป็น จี เก้าห้า เหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้ก็คือมันเป็นระบบไม่เดิมนะทุกคนนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมเพราะว่าคันนี้ก็จะมีของแต่งเยอะแยะแต่เป็นของเทียมนะครับผมเดี๋ยวเราติดเครื่องนี้ไม่ได้ติดเครื่องนานดูดิคอท่อเย็นเฉียบนะครับคอท่อเย็นเฉียบเลย เฮ้ยติดอยู่อ่ะ เสียงได้ได้รูดด้วยทุกคนไปแล้วอ่ะ ไม่ติดแล้วอ่ะ แบตหมดแล้วทุกคน ตาขาดูดิ รถโบราณก็ต้องทำใจหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าที่ยักษ์เปลี่ยนคาบูไปมันไม่ใช่คาบูเดิมทุกคน ไม่ใช่คาบูเดิม แต่ก็ถือว่าเดินเบาได้แต่ว่าจูนนิดนึงจูนนิดนึง จูนก่อนจูนก่อน จูนให้มันเร่งหน่อยเดี๋ยวนะติดเครื่องก่อน พอป่ะแค่นี้ น่าจะพอแล้ว น่าเบื่อไหมทุกคนการซ่อมรถรถรถโบราณอ่ะมันยากนะครับผมเพราะว่ารถมันห้าสิบกว่าปีแล้ว เนี่ยพอ เป็นไง ก็ถือว่าเดินเบาได้ถือว่าผ่านนะครับผมสำหรับการที่เราลดบูรณะสภาพเครื่องยนต์ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถห้าสิบกว่าปีตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเก้านะทุกคนสองห้าศูนย์เก้าทุกคน ถือว่าได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว ป่ะพามาชมคันนี้ไม่ใช่นี่ นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้คันนี้ของจริงเลยก่อนอื่นเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะเข็นออกไป present ตรงหน้าบ้านดีกว่าตรงสว่างสว่างคันนี้พี่ยักษ์บอกเลยว่าเป็นรถที่เดิมสนิทเลยตั้ง เป็นคันที่พี่ยักษ์ซื้อมาคันแรกๆแล้วก็ได้สภาพแบบแห้งมากอะครับทุกคนแต่ว่าตอนที่เอามานะครับผมว่าสภาพเครื่องยนต์มันก็มีควันนะครับแล้วมันหลวมนะครับผมแล้วก็เยิ้มนะครับผมผมก็เลยส่งไปทำนะครับผมส่งไปทำส่งไป modify นะครับผมแล้วก็ช่วงที่ระหว่าง modify ภาษีพรบผมก็ต่อทุกปีนะครับผมโดยที่ภาษีพรบไม่ขาดเลยนะครับคันนี้ทะเบียนนะครับเป็นชื่อผมเองนะทุกคนเป็นชื่อพี่ยักษ์เองนะครับผมวีรศักดิ์ ตุ้มผลาเหมือนกันเลยกับชื่อใน Facebook นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมจะ present ก่อนเลยว่ารถคันนี้เป็นไงอย่างที่สภาพน้องเห็นน้องๆเห็นพี่ยักษ์จะพามาดูคือหนึ่งสีทั้งหมดนะครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสีเดิมเดิมแบบเดิมไม่เคยทำอ่ะเออคนที่เล่นรถเขาจะรู้ดีนะครับผมว่ารถคันนี้เดิมจริงๆเดิมแบบว่าไม่เคยผ่านการใช้งานแบบทำสีใหม่หรืออะไรเงี้ยมาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยตากล้องมาดูน็อตทุกตัวเดิมหมดยันแฮนด์เก่าไม่เก่าจนแตกลายงานะครับผมนี่เห็นไหมทุกอย่างเดิมหมดเลยดูมาดูเครื่องเนี่ยเป็นไงแห้งสนิทแล้วพี่ยักษ์จะบอกบอกราคาประมาณคร่าวๆนะครับผมที่แบบว่าพี่ยักษ์ทำไปด้วยแล้วก็ซื้อของเดิมหาของเดิมบางชิ้นบางส่วนที่มันขาดหายไปนะครับอย่างเช่นแต่นะครับผมนี่แต่ตัวนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยเป็นหลังเต่าเขาเรียกว่าแต่เต่านะทุกคนนะสำหรับ Honda ซี เก้าห้า และ เก้าสอง นะครับเฉพาะลูกนี้ก็อยู่ประมาณ หกพัน กว่าที่เขาขายกันนะทุกคนนะคาบูนะครับผมคาบูตัวนี้เป็นคาบู ซี เก้าห้า นะครับตรงรุ่นนะครับผมเขาเรียกว่าจานบินนะครับผมเนี่ยคาบูจานบินมันจะเป็นจานบินเนี่ยเห็นไหมเฉพาะคาบูนะครับเล่นกันของเดิมก็อยู่ประมาณ สี่ห้าพัน นะครับอันนี้พี่ยักษ์ก็กัดฟันซื้อมาสะสมนะครับผมคือรถคันนี้พี่ยักษ์จะพยายามทำให้แบบว่าเดิมที่สุดเท่าที่จะเดิมได้นะครับอย่างโลโก้เนี่ยเห็นไหมแตกลายงาแต่ว่าเราก็จะใช้เพราะว่าเราชอบของเดิมด้วยความที่มันคลาสสิกในมันมีเอกลักษณ์ของมันนะครับทุกคนเนี่ยสายหัวเทียนก็ของเดิมหัวนกกระจอกนะพักเท้า Honda ข้างหลัง Honda ซี่ลวดล้อทุกอย่าง original หมดเลยจนขึ้นขี้เกลือน้องๆดูดิคือบอกเลยว่ารถคันนี้เดิมทุกจุดจริงๆมาดูฝั่งนี้ท่อนะครับผมท่อจะเป็นท่อท่อเดิมเหมือนกันนะฮะท่อเดิมแต่ว่ามีปะนิดหน่อยพี่ยาก็ปะไว้เพราะว่าเราชอบในความคลาสสิกของของเดิมมันนะครับผมก็รถคันนี้บอกเลยว่าถ้าคนเห็นน่ะถ้าคนเล่นนะครับทุกคนถ้าคนที่เขาเล่นรถนะครับเขาจะรู้ดีว่ารถคันนี้มีราคานะครับผมมีราคานะครับผมก็พี่ยักษ์ได้มาตอนนั้นก็นานแล้วนะครับผมตอนนั้นได้มาราคาไม่ไม่แรงมากนะครับผมราคาไม่แรงมากอยู่ที่หลักหมื่นนะครับผมแล้วก็ซ่อมไปอีกประมาณ สองหมื่น กว่านะทุกคนอันนี้นะครับก๊อกที่เห็นอยู่เนี่ยคือก๊อกหลังเต่าก๊อกหลังเต่านะทุกคนก๊อกเดิมนี่หายากมากเฉพาะก๊อกเนี่ยซื้อกัน สี่พัน ประมาณ สี่พัน สามพัน กว่า สี่พัน ก๊อกเต่าเดิมเลยปกติแล้วรถทั่วไปที่เขาเจอใหม่ๆจะเป็นก๊อกไอ้นี่เจาะก๊อกโนวามาแล้วนะครับใส่โนวามานะครับผมแล้วก็แปลงถังนู่นนี่ขาเกียร์นี่ขาเกียร์เดิมมันต้องทรงนี้นะครับผมมันจะชี้ๆไปข้างหลังเป็นไงเดิมทุกอย่างเดิมทุกจุดดูขาตั้งคู่สนิมแดกอ่ะทุกคนคือแบบมันจอดอยู่ใต้บ้านน่ะของลุงเขาอ่ะตอนที่พี่ยักษ์ไปเจอเนี่ยแล้วก็เนี่ยดูขาตั้งเดิมนี่คือความคลาสสิกของรถที่อายุห้าสิบกว่าปีกุญจงกุญแจเป็นกุญแจหกแก๊กแก๊กที่หนึ่งแก๊กที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกนะเป็นกุญแจเดิมล็อกคอได้ตรงรุ่นกุญแจดอกนี้ล็อกคอได้แล้วก็เปิดได้คือบอกว่าบอกเลยว่ารถคันนี้หามาได้ยากมากแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเราพี่ยักษ์พามาฟังเสียงกันเลยว่ารถคันนี้สตาร์ทชึ่งเดียวจริงๆเปิดหนึ่งกุญแจหนึ่งแก๊กแน่ ติดเลย เดินเบาได้แบบว่าโอเคเลย มาดูคันเร่ง คันเร่งติดมือปะ โคตรไม่ค่อยจะแอคหรอกนะครับทุกคนก็แบบว่าท่อเนี่ยมันจะมีสองเสียงนะครับท่อเดิมจะมีสองเสียงนะทุกคนอันนี้เราใส่ปลายเก็บเสียงไว้นะ เนี่ยเราใส่ปลายเก็บเสียงไว้สองฝั่งเลย เดี๋ยวเราจะมาถอดปลายเก็บเสียงฟังฟังนะฟังเสียงตรงนี้ อ่าฟังเสียงตรงนี้ แล้วพี่ยักษ์จะมาถอดปลายเก็บเสียงให้ฟัง นี่ทุกคน จะมาถอดให้ดู เนี่ยความคลาสสิกของท่อเดิมของมันนะครับทุกคนนะมันจะมีน็อตอยู่ตรงเนี้ยก็ขันน็อตออกขันออกเลยคือพี่ยักษ์แทบจะไม่ล้างเลยนะทุกคนตั้งแต่ตอนได้มาก็เปลี่ยนยางไปเส้นหนึ่งแล้วก็ไปจอดยางจนแตกลายงาแล้วอะคนชอบเขาจะรู้นะทุกคนนะถ้าสภาพรถสภาพเนี้ยคนเล่นเขารู้กันแต่ตอนนี้ทำไมไม่ออกอ้าว เนี่ยเห็นไหม นี่คือไส้เดิมมันไส้เก็บเสียงดั้งเดิมเลยนะทุกคนเนี่ยของแท้นะครับผมเดี๋ยวเราจะถอดเราจะถอดอีกข้างหนึ่งความคลาสสิกของรถโบราณนะทุกคนคนที่เขาเกิดทันแล้วเขาเล่นเขาจะรู้นะครับทุกคนแต่ก่อนมันไม่มีของแต่งนะครับส่วนมากของแต่งมันมามันก็จะมาจากโรงงานแต่งก็จะแต่งมาจากโรงงานแต่งเดิมมาจากโรงงานอย่างเนี้ยท่อเนี่ยของแต่งไม่มีนะครับผมก็จะเป็นแบบการใช้ระบบนี่เป็นท่อดึงออกดึงเข้าอย่างนี้นะครับอยากได้เสียงดังอยากแว้นไม่ต้องเปลี่ยนท่อชักแค่ปลายอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเป็นไงรูโบปะ ก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยพี่ยักษ์ก็จะออกไปบ้านสจนะครับทุกคนก็สำหรับรถคันนี้บอกเลยว่าเดิมเดิมทุกจุดนะครับเพียงแต่ว่าระบบเดิมมันเป็นหกโวลต์นะครับผมหกโวลต์แล้วก็เราก็ได้ทำการเปลี่ยนและแปลงมัดไฟให้มันเป็นสิบสองโวลต์นะครับเพื่อที่หาหลอดไฟได้ง่ายขึ้นนะทุกคนนะเพราะว่าหลอดไฟหกโวลต์แบตเตอรี่หกโวลต์มันหาไม่มีแล้วทุกคนเราก็เลยได้ทำการแปลงเป็นสิบสองนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันรอบนี้ เป็นไง เหมือนฮาร์เลย์ป่ะ ลูกสูบนะครับผมลูกสูบของรถ ซี เก้าสอง ซี เก้าห้า เนี่ยมันจะขึ้นพร้อมกันอย่างเงี้ย มันจะเป็นสองสูบแล้วมันจะขึ้นพร้อมกันอย่างเงี้ย เสียงมันก็เลยเหมือนเบไบพวกอ่าสี่ร้อยซีซีนะทุกคน อันนี้นะครับผมทำการเปิดไฟก็จะหมุนลงมาอีกแก๊กหนึ่งนะทุกคน แป๊กเนี่ยเห็นไหมไฟก็จะติด แต่ เสียงแต่ที่เป็นเอกลักษณ์ ว้าว นี่เลยของจริงเขาแหละของแท้เขาแหละต้องดังอย่างเงี้ย ไฟเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายออกหมดทุกจุดนะครับผม เดี๋ยวไปขี่แว้นให้ดู ปีดปาดมาบอกเลยว่ารถคันนี้บอกโคตรแรงตั้งแต่ทำมาเครื่องไม่ยงไม่เยิ้มแห้งแบบสภาพกังๆคนไหนที่เขาเป็นคอรถเขาเห็นคันนี้เขาเขาต้องอยากได้แน่นอนแต่บอกเลยว่าตัวไม่ขาย <laughs> ไม่ได้แดมคันหรอกบอกว่าผมไม่ขายนะครับผมก็สภาพนี้ขอเก็บไว้นะทุกคนนะขอเก็บไว้แล้วก็จะมี ต้องบอกก่อนว่ามีอีกหนึ่งคันนะครับผมอีกหนึ่งคันที่ยังไม่เสร็จนะครับผมเป็นโปรเจกต์น่าจะอีกยาวอยู่เพราะว่าได้รถมาสภาพแบบกลางๆมากกลางกลางกว่านี้อีกแล้วของไม่ครบด้วยเออก็ตอนนี้หาเก็บของอยู่นะครับผมก็จะเป็น ซี เก้าสอง นะครับผมเป็น ซี เก้าสอง Benelli นะทุกคนนะใครที่รู้ก็จะรู้ว่า Benelli มันก็คือแฮนด์ปั๊มนะครับผมมันจะเป็นแฮนด์ปั๊มไม่ใช่เป็นแฮนด์ยกอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่เป็นแฮนด์เหล็กจะเป็นแฮนด์โครงปั๊มเหมือนสี่ร้อยอะครับเป็นเป็นเออนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับได้พาคุณปู่ของเรากลับมาบ้านนะครับผมเพราะว่าคุณปู่ของเรานะครับผมเอาไปจอดไว้ประมาณปีกว่านะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารถรถเก่าเขาจะซ่อมแบบเร่งๆรีบๆไม่ได้นะครับผมหนึ่งอะไรมันหาไม่ค่อยได้นะครับผมนานๆจะเจอทีหาทีได้ทีละชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยแบบอาจจะใช้เวลาสักสี่เดือนได้ชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นความคลาสสิกของรถเก่ารถโบราณนะครับผมที่ คันนี้พี่ยักษ์ยังคงคงความเป็น original หรือความคลาสสิกของมันนะครับผมเราก็จะเก็บไว้ตามสภาพนี้เลยก็คือสติกเกอร์ที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับติดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่เลยนะอันนี้ก็แบบไม่แกะเลยปล่อยเซอร์เลยนะครับปล่อยปล่อยเซอร์ทุกอย่างเลยก็อย่างที่เห็นครับน้องๆก็สำหรับใครนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจพี่ยักษ์ด้วยแล้วส่วนเรื่องคันที่สามนะครับเป็น ซี เก้าสิบสอง Benelli นะครับผมเดี๋ยวพี่ยักษ์จะพยายามที่จะหาอะไรให้มันครบแล้วครับแล้วก็ลงไปรับรถนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้กดแชร์ให้ด้วยคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ยักษ์ด้วยเดี๋ยวพี่ยักษ์จะมาทำให้ดูเรื่อยๆสำหรับน้องๆคนไหนอยากรู้ข้อมูลละเอียดละเอียดสำหรับรถพวก Honda หมูพวกนี้รถ ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่ยักษ์จะทำคลิปอธิบายให้ฟังทีละจุดเลยว่า ความเป็นคลาสสิกความตรงนี้ตรงนี้เลขเครื่องตัวนี้รถปีนี้ปีนี้มันเป็นเครื่องตัวไหนเปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่าไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยถ้าอยากได้ดูพี่ยักษ์จะทำให้ดูนะครับผมก็ไปแล้วทุกคนและก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมด้วยนะทุกคนที่ตรงนี้นะครับทุกคน add ไปเลยตอนนี้นะครับผมก็ไปแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าพาคุณปู่กลับบ้านคือตอนนี้เราเอามาเราก็จะจอดแบบต้องบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ไม่ค่อยจะไม่ขี่ไม่ขี่ไม่ล้างไม่เฮียอะไรเลยเราจะปล่อยแบบนี้นะครับผมเราจะไม่ล้างเพราะว่าล้างปุ๊บสนิมสนิมมันจะบานไปเรื่อยๆอ่ะมันเป็นเพราะรถมันเป็นโครงเหล็กทั้งหมดมันจะบานไปเรื่อยๆนะทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ